ขาย อ่ะ ฝั่งนี้เลย เรามาดู เวสป้ากันหน่อยครับ ฝั่งนี้ดิ นี่ยืนอยู่ฝั่งนี้
<laughs> เนี่ย
จะไปถ่ายอะไรฝั่งนู้น Sprint 150รายละเอียดผมก็ไม่รู้อะไรมากหรอกแต่ว่าผมพยายามจะถ่ายให้ดูแล้วก็คือคันแรกนะที่ผมมาขายมอไซค์ในช่องเนี้ยนะครับ คันนี้เป็นสีเดิมทั้งคันนะจะเป็นสีเทานะครับก็จะเป็นเวสป้าตัว150ตัว3วาล์ว นะตัวเนี้ยคันนี้ก็เปลี่ยนยางมาแล้ว มาดูก่อนมาดูใกล้ๆยางใหม่ครับไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์แน่นอน ยางใหม่เลย เด็ดไหม ยางวิ่งไม่ถึง10กิโลเพิ่งเปลี่ยน
มอไซ
ฮะ
ค์มียางเปอร์เซ็นต์ด้วยเหรอ
ยางเปอร์เซ็นต์อะไรยางใหม่
ไม่พูดถึงมอไซค์มันมียางเปอร์เซ็นต์
มี เยอะแยะ <laughs> คันนี้ยางใหม่ คันนี้ยางใหม่น้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วคันนี้ไล่ข้างมาแล้วไล่สเต็ปข้างแต่ว่าเครื่องเดิมเครื่องดีนะคันนี้เครื่องดีมากก็จะมีตำหนิรูปรอยตำหนิบ้างนะครับ ก็จะมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้พี่เอกถ่ายฝั่งนี้หน่อย มันเป็นล้มแปะ ล้มแปะหมายถึงก็คือล้มแปะนั่นแหละนะครับเนี่ยล้มลงมาอย่างเงี้ย ก็มีรอยนะครับสีไม่เคยทำก็จะเป็นสีเดิมข้างหลังก็จะเป็น LED นะครับตัว LED คันนี้เป็นปี 2014 ปี 2014.15 นี่ก็จะมีล้มแปะ2ฝั่งนะครับ ก็พยายามจะเก็บโครงเดิมแต่ว่ายางก็จะเป็นยางใหม่เครื่องดีนะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู นี่ สตาร์ทง่ายมาก เลื่อนไมล์จอวิ่งได้หมดไมล์อยู่ 28,000ไมล์อยู่ 28,000 เกือบ 29,000แล้วก็ชิปปรับยังไงวะเนี่ย ไฟหน้า เป็น LED แล้วนะ ไฟหน้าเป็น LED ระบบไฟใช้งานได้ครบหมดครับ อ่ะ ระบบไฟใช้งานได้ครบหมดครับระบบไฟนะครับท่อก็จะเป็นท่อเดิมยางใหม่ทั้ง2เส้น แล้วก็มาดูใต้เบาะเดี๋ยวดูใต้เบาะกันรถเป็นรถมือเดียวเบาะสวย เบาะสวยนะครับไม่มีขาดเบาะก็จะเป็นเบาะเดิมจากศูนย์อยู่เลยนะครับนี่เบาะเดิมอยู่ พื้นสวยนะ พื้นยังสวยอยู่นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง150เป็นตัว150ถ้า เพื่อนๆนะครับอยากสนใจคันนี้นะครับเพื่อนๆ ดูได้เลยนะครับดูตัวจริงได้เลยเครื่องมือก็ครบนะครับ เครื่องมือยังมีอยู่เนาะ คันนี้อยู่ ราคานะ 55,000
มียางอะไรนะ
มียังอะไรอะ <laughs> ยางที่เปลี่ยนออกมีให้ <laughs> เอามาดู U-Box ก่อน U-Box สะอาดดีนะครับพรมก็ยังอยู่นะพรมของเดิมนะ นี่ พรมของเดิมก็ยังอยู่ไม่มีแตก ขา U-Box ขาเบาะอะไรก็ดียังสวยอยู่ คันนี้ 55,000 ครับเป็นปี 2014 ปี 2014 สวยนะ แข้งอะไรก็ยังไม่มีรอยมากนะครับก็จะมีรอยเหยียบ ก็มีรอยเหยียบแบบเหยียบขาตั้งขึ้นอะไรเงี้ย นะถ่ายให้ดูหน่อยใกล้ๆเนี่ยถ่ายใกล้ๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีรอยเหยียบโอ้ยมันใกล้ไป <laughs> คันนี้สีเดิมไม่เคยทำสีครับโชคดีนะครับเดี๋ยวพาไปลองขับพี่เอกขึ้น พี่เอกขึ้นดิ เดี๋ยวพาไปลองขับนะ
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้ดิ เฮ้ยมันเป็นอะไรที่ feel ดีมากเลยนะทุกคน
แล้วเข็มขัดรัดตรงไหนเนี่ย สถานีรถไฟก็ไม่มี
เดี๋ยวไปสักยูเทิร์นหนึ่ง เฮ้ย feel มันดี feel มันดี feel มันดี จับดีๆจับดีๆไปเลยแล้วอะ การขับขี่ก็ถือว่าดีนะเพื่อนๆ <laughs> มิติใหม่แห่งการรีวิว คันนี้นะเป็นเวสป้าปี 2014 เครื่อง 150 ซีซี บอกเลยว่าคันนี้ไม่ขึ้นทุกอย่างใช้ได้หมด เฮ้ยขับดีนะ การเข้าโค้ง ตอบสนองดี พวงมาลัยไม่ใช่ power นะ เห็นไม่ใช่ power เฮ้ยถ่ายดีๆนี่นี่นี่ เป็นไง เป็นไง
เออโมเมนต์นี่มา
เฮ้ย มันเข้าท่านะคันนี้ไล่ข้างมาแล้วนี่เร่งอัตราเร่งดี
เหรอ
เป็นไง
เออ
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
ตกรถก่อน
ยูเทิร์นก่อน คันนี้ปี 2014 โอเค ยูเทิร์นก่อนอันตราย หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่กันนะ ไปเลยเราอะรถพ่วงมาเราไปเลย นี่เราต้องออกก่อนรถพ่วง
เด็กแว้นเลยวันนี้
วันนี้ไม่รีวิวรถยนต์รีวิวมอไซค์ครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะ คลิปแรกแล้วก็มิติใหม่แห่งการรีวิวไม่เคยรีวิวเลยมอไซค์ <laughs>
นานนั่งที
ก็ถือว่าดีอ่ะสนุกสนาน
เออ
อันนี้ไล่ข้างมาแล้วต้นมันก็ได้มันก็แรงหน่อยแล้วมันเป็นเครื่อง
วืดวัด นะวืดวัดวืดวัดใส่เปิดยุ่งเลยนะ
ใช่ <laughs> เบรกดีนะเบรกหน้าเบรกหลังดีใช้ได้ครับ
เป็นดิสเบรกมั้ยเนี่ย
ดิสเบรกหน้า
หลังดำ
หลังดำ เฮ้ยรู้สึกว่ามันเข้าโค้งดีนะเพราะว่าเปลี่ยนยางมาใหม่ด้วย โอเคก็จะประมาณนี้คันนี้นะครับสรุปแล้วกันนะครับคันนี้ก็จะเป็น เวสป้าตัว Sprint นะครับเป็นเครื่อง 150 cc ไมล์คันนี้อยู่ที่ 28,000 เกือบ 29,000 แล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ไล่ข้างคันนี้ไล่ข้างมานะครับแต่เครื่องดีนะเครื่องดีมากแล้วก็ U-box สวยระบบไฟติดหมดไฟลงไฟเลี้ยวถ่ายไฟเลี้ยวให้ดูก่อน ข้างหลังติดปะ ติดนะ ฝั่งนี้ติดนะ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าไฟเลี้ยวติด ไฟหรี่ติดสองข้างไฟเลี้ยวติด ด้านขวาติดด้านซ้ายติด แล้วคันนี้รู้สึกว่ามันจะมี เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ติดเปล่า ไฟหรี่ ไฟหน้า อันนี้เปิดไฟหน้าอันนี้ปิดไฟหน้าแล้วก็เปิดไฟหรี่ปิดไฟหรี่ใช้ได้ โอเคก็จะประมาณนี้อันนี้ไฟขอทาง ไฟขอทางใช้ได้ ก็จะมีไฟขอทางด้วยนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยช่อง168 Channel ครับ คันนี้เลย ตัว 150 นะครับเวสป้านะครับเปลี่ยนยางใหม่แล้วยางวิ่งไม่ถึง10 กิโลเลยเปลี่ยนออกจากร้านมาก็มารีวิวเลยนะครับ ระบบขาตั้งอะไรใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ เครื่องดีมากนะครับสภาพก็ถือว่าดีนะ ส่วนรายละเอียดเนี่ย ถ้ามันไม่ชัดเจนเดี๋ยวผมขอไป ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวขอไปดู Google ก่อน
ขอไปดู Google ก่อน เพราะว่าผมไม่ได้คอโมไซค์เลยแต่ว่ามีก็มีไว้ขับนั่นแหละนะครับ คันนี้รถเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับอีกมือหนึ่งไขว้หลังไว้ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง168 Channel เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ